สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง nart Family ค่ะ วันนี้นะคะน่าจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักประโยชน์ของแก้วมังกรกันนะคะ สิบเก้า ประโยชน์ของแก้วมังกรนะคะ ช่วยลดน้ำหนักนะคะ ช่วยลดเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งด้วยนะคะ เชื่อกันว่าหลายคนรู้จักผลไม้ที่ชื่อว่าแก้วมังกรกันอยู่แล้ว แต่อาจจะยังไม่รู้จักมันมีประโยชน์อะไรบ้าง วันนี้เรามี สิบเก้า ประโยชน์ของแก้วมังกรค่ะ มาฝากทุกท่านนะคะ ให้หายสงสัยกันเลย มีอะไรบ้างมารับชมและรับฟังไปพร้อมๆกับนาฏค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักแก้วมังกรกันอีกสักนิดนึงนะคะ แก้วมังกรเป็นผลไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในแถบอเมริกากลาง จัดเป็นไม้ในตระกูลกระบองเพชร แหล่งเพาะปลูกที่สำคัญจะอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี ชลบุรี กาญจนบุรี สระบุรี และสมุทรสงครามค่ะ ซึ่งได้ผลผลิตมากในช่วงของเดือนมีนาถึงเดือนพฤศจิกายน โดยเป็นผลไม้ที่มีรูปร่างกลมรีนะคะ เปลือกจะมีสีแดง เมื่อผ่าครึ่งจะเห็นเนื้อเป็นสีขาวหรือสีแดง ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นั้นๆ มีเมล็ดคล้ายเมล็ดแมงลักฝังอยู่ทั่วผลค่ะ แก้วมังกรนะคะ ก็จะมีพันธุ์เนื้อขาวเปลือกแดง ที่จะให้รสชาติหวานนิดๆ อมเปรี้ยวหน่อยๆนะคะ ส่วนแก้วมังกรพันธุ์เนื้อขาวเปลือกก็จะเป็นสีเหลือง จะให้รสชาติออกหวาน แก้วมังกรพันธุ์เนื้อแดงเปลือกแดง ที่มีรสชาติหวานกว่าพันธุ์อื่นๆค่ะ โดยวิธีรับประทานนะคะ ก็เราก็จะรับประทานเหมือนลูกแตงโมค่ะ โดยนำมาผ่าครึ่งแล้วใช้ช้อนตักรับประทานได้เลยค่ะ กินแก้วมังกรแล้วดีอย่างไร เรามาดูประโยชน์ของมันกันนะคะ หนึ่ง ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย ซึ่งมีส่วนช่วยในการชะลอวัย ความแก่ชราและช่วยลดริ้วรอยต่างๆได้นะคะ สอง ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใสชุ่มชื้น สาม ช่วยป้องกันการอุดตันของหลอดเลือดหัวใจ สี่ มีส่วนช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจ ห้า ช่วยบรรเทาอาการของโรคความดันโลหิต หก มีส่วนช่วยบรรเทาอาการของโรคโลหิตจาง เจ็ด มีส่วนในการช่วยรักษาโรคเบาหวาน แปด มีส่วนช่วยลดอัตราการเกิดโรคมะเร็ง เก้า เป็นผลไม้ที่ช่วยดับร้อน ดับกระหายได้เป็นอย่างดี สิบ ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้แข็งแรง สิบเอ็ด แก้วมังกรลดน้ำหนักและช่วยควบคุมน้ำหนักได้ด้วย เนื่องจากเป็นผลไม้ที่ช่วยเรื่องการลดความอ้วน เนื่องจากมีแคลอรี่ต่ำ สิบสอง ช่วยกระตุ้นการขับน้ำนมในสตรี สิบสาม มีส่วนช่วยป้องกันโรคมะเร็งต่อมลูกหมาก สิบสี่ ช่วยเสริมสร้างการทำงานของระบบกำจัดของเสียในร่างกายให้ดียิ่งขึ้น สิบห้า ช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ สิบหก ช่วยดูดซับสารพิษต่างๆออกจากร่างกาย เช่น สารตกค้างอย่างตะกั่วที่มาจากควันท่อไอเสียหรือสารตกค้างที่มาจากยาฆ่าแมลง สิบเจ็ด ช่วยบำรุงกระดูกและฟันของคุณให้แข็งแรง สิบแปด มีกากใยสูง ช่วยในการขับถ่ายให้สะดวก แก้อาการท้องผูก สิบเก้า ช่วยปรับสมดุลของแบคทีเรียในลำไส้ แก้ปัญหาการขับถ่ายต่างๆให้ดีขึ้น เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ประโยชน์ของแก้วมังกร นาดหวังว่าประโยชน์ สิบเก้า ข้อของแก้วมังกรนะคะ ก็จะทำให้เพื่อนๆนะคะ หันไปทานแก้วมังกรกันอีกอย่างหนึ่งก็เป็นผลไม้ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ หาซื้อกันได้ง่ายและราคาไม่แพงด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง nart Family ด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ